ครับจาก Boytoyrc and อังเปาโดรนดอทคอมนะครับมี test อ่ะ DJI Mini สาม RC นะครับ ส่งให้คุณฉัตรชัยนะครับโอเคส่งคุณฉัตรชัยนะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเรา home point กันเลยนะครับ อ่านะครับมา home point update นะครับ โอเคกด on นะครับ ตรงนี้ผมมาใช้ไฟล์วิดีโออยู่พันแปดสิบนะครับพันแปดสิบสามสิบเฟรมนะครับ อ่านะครับ อ่าเนี่ยครับ ดาวเทียมตอนนี้อยู่ สิบสี่ดวงนะครับ อ่า อ่านะครับดาวเทียมสิบสี่ดวงนะครับ สัญญาณเต็มนะครับ อ่าแบตเตอรี่ก็เต็มนะครับ โอเคนะครับ อ่าผมใช้พันแปดสิบนะครับพันแปดสิบสามสิบเฟรมนะครับผม ประมาณก็เป็นมินิสาม Pro นะครับสู้ลมหนาวนะครับวันนี้เป็นมินิสามนะครับ อาร์ ซี ครับ โอเคครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ห้าสิบสองความไกลอยู่สี่สิบห้านะครับ โอเค สู้ลมแต่เช้าเลยนะครับ โอเค zoom in zoom out นะครับ zoom in zoom out โอเคครับ stop record อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวภาพนิ่งนะครับ อ่าภาพนิ่ง โอเคครับอ่าลองภาพแนวตั้งนะครับภาพแนวตั้งก็คือกดตัวปุ่มตรงนี้ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวตอนเอ return to home มาเดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเค อ่านี่ครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอแนวตั้งนะครับวิดีโอแนวตั้ง อ่า อ่า อ่านะครับ ผมถ่ายลองทั้งอ่ะภาพนิ่งโอเคนะครับ อ่ะมันก็จะได้นี่นะครับ ได้ทั้งแนวตั้งนะครับ แนวนอนนะครับ โอเค โอเคครับ อ่าใช่โอเค return to home นะครับ
Return to home.
โอเค landing กันนะครับ อ่าเดี๋ยวเวลา landing ก็เหมือนเดิมครับ เราก็สามารถเนี่ยกันได้นะครับพอดีมันจะต้องปล่อย test ตรง ใต้ลานโลจอดรถที่บ้านนะครับนะครับเรากันให้มันลงมาใกล้เราที่สุดนะครับ โอเคหนึ่ง โอเคนะครับอ่ะ รับ return to home นะครับ ปึ๊บอ่ะนะครับ สู้ลมดีนะครับนี่ลมลมหนาวนะครับ ครับผมครับขอบคุณครับ